สวัสดีครับ FC มีดเดินป่าครับ วันนี้ผมมีมีดเดินป่าแล้วก็มีดใช้งานหนักนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การสะสมด้วยนะครับ เพราะว่ามีดมีความสวยงามมาก เป็นมีดฟูลแทงหรือว่ามีดด้ามประกบนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อีกอย่างนึงครับ สวยงามมากๆครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆต้องพลาดมีดชุดนี้ไปนะครับ ชุดนี้ผมทำเพิ่งเสร็จมาหมาดๆเลยนะครับ เสร็จมาอยู่ทั้งหมด 10 เล่มนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเขาสวยกันยังไง ทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นงานตีทิ้งผิวไฟด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ที่เราใส่ไปกับตัวมีดเป็นด้ามไม้พยูงนะครับ เป็นส่วนของรากนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากๆเลยนะครับ นะครับยังราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมนะครับ850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม เนี่ยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 2 4 6 8 เล่ม ชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด 8 เล่ม ราคา 850 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่ 1 กันครับ นี่ครับ สวยงามมากครับเล่มที่ 1 ใบมีดยาวอยู่ที่ 11.4 นิ้วครับ ใบมีดกว้าง 2.5 นิ้ว สันอยู่ที่ 5.5 มิลครับ เกือบ6 หรือว่า 6 สันอยู่ที่ 6 มิลครับ สันหนา 6 มิล งานตีทิ้งผิวไฟ ด้ามไม้พยุง สวยงามมากครับ สวยทุกเล่มครับ เล่มที่ 2 ครับ ใบมีดยาว 11.1 นิ้ว ใบกว้าง 2.5 นิ้ว สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาครับ ไม่มีเลอะนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ลายสวยนะครับ สีแดงสดนะครับ นี่ด้านนี้เป็นส่วนของตาไม้ด้วยนะครับ สวยงามมาก มามองอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่เป็นมุมคือคนถนัดด้านขวานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับให้ดู พอดีด้านขวาผมต้องจับไม้บรรทัด เห็นไหมครับ จับอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นี่มุมด้านซ้าย ต่อไปครับเป็นเล่มที่ 3 เล่มนี้ดูเหมือนจะสั้นกว่าเพื่อน ใบมีดยาวอยู่ที่ 10.8 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.4 นิ้ว สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวา ด้ามครับ สวยงามนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดนะครับ5จุดนะครับ เป็นหมุดขนาด 1.9 นิ้ว 1 2 3 จุดนะครับแล้วก็หมุดโมเสสตรงกลางขนาด1.9 มิลนะครับไม่ใช่ 1.9 นิ้ว 1.9 มิล3จุดนะครับแล้วก็ หมุดโมเสสขนาด 6 มิลนะครับ6 มิล1จุดรูร้อยเชือกนะครับขนาด 6 มิล1รูรูร้อยเชือกนี่ก็ เป็นหมุดนะครับนับเป็นหมุดตัวหนึ่งนะครับ สรุปคือมีหมุดอยู่ทั้งหมด 5.2 3 4 5 จุดนะครับ เล่มที่ 4 ครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.4 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาสวยงามนะครับ ด้ามไม้พยุงลายสวยมากเล่มนี้เล่มที่ 4 อีกด้านครับลายสวยมาก ชุดนี้สวยจริงๆครับยอมรับ อีกด้านครับ ต่อไปครับเล่มที่ 5 ใบมีดยาว 11.2 นิ้ว ใบมีดกว้าง 2.4 นิ้วสันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวา ด้ามไม้พยุงครับ ต่อไปครับ เล่มที่ 6 ครับ ใบมีดยาว 10.8 นิ้ว กว้าง 2.5 นิ้วสันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวา ด้ามลายสวยมากเล่มนี้ครับ โอ้ลายสวยครับ ต่อไปครับเล่มที่ 7 ใบมีดยาว 11 นิ้ว กว้าง 2.5 นิ้ว สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวา สวยมากครับ ด้ามครับ ไม้พยูงครับ สวยมาก วันนี้รู้สึกว่าแสงจะได้ นะครับ สวยมากครับ ต่อไปครับเล่มที่ 8 ครับ ชุดนี้มีอยู่ 10 นะครับ แต่เอามาวางเรียงไว้ได้แค่ 8 ใบมีดยาว 11.1 นิ้ว กว้าง 2.4 นิ้ว สันอยู่ที่ 6 มิลครับ สัน 6 มิลทุกเล่ม ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวา ด้ามไม้พยูง สวยงามนะครับ อีกด้านครับ จับพอดีมือกันนะครับ กระชับมือเลยนะครับเนี่ยครับ นี่เลยครับ มีดเหล็กแหนบด้ามประกบนะครับ หรือว่าด้ามฟูลแทงนะครับ ราคา 850 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE นะครับที่อยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เป็นไลน์ซื้อขายนะครับ คุยกันในไลน์นี่จะง่ายและก็สะดวกครับ จะมีข้อมูลเก่าๆหรือว่าข้อมูลใหม่ทิ้งไว้ตรงนั้นเลยนะครับ เราสามารถตามของตามข้อมูลหรือว่าเช็คของอะไรนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นะครับ สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีดเดินป่าด้วยนะครับผม สวัสดีครับ